นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะอาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะ อาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม มะอะอุ นะสิวังพรหมมา จิตตังจิตมนุษย์หญิงชายทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานี่มามา อาขัดฉายะ อาขัดฉาหิ ดลจิตมารักข้าพเจ้าทุกคน อุอะมะเกลื่อนกลนเคลื่อนกันมา อะมะอุจงบูชาอย่าได้ขาด สัพพะมหาบูชา มหาลาภังภวันตุเม